เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ทีเด็ด เจ็ด ตัวเน้นๆประจำวัน มาเริ่มกันที่คู่ที่ หนึ่ง ในรายการพรีเมียร์ลีก อังกฤษ บอร์นมัธเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเวลา ยี่สิบ นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของบอร์นมัธ ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ยิงประตูได้ ยี่สิบแปด ประตู เสียประตู ยี่สิบเจ็ด ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ ห้า ยิงประตูได้ สี่สิบสี่ ประตู เสียประตู ยี่สิบสาม ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของบอร์นมัธชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ หก ประตู เสียประตู ห้า ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ ห้า ประตู เสียประตู หก ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของบอร์นมัธชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ เจ็ด ประตู เสียประตู ห้า ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบ ประตู เสียประตู สาม ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของบอร์นมัธจบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ด มาต่อกันที่คู่ที่ สอง ในรายการพรีเมียร์ลีก อังกฤษ วูฟแฮมตันเจอกับเชลซีเวลา ยี่สิบ นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของวูฟแฮมตัน ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สิบสอง ยิงประตูได้ ยี่สิบเอ็ด ประตู เสียประตู สามสิบห้า ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเชลซี ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ หก ยิงประตูได้ สี่สิบสอง ประตู เสียประตู สามสิบสี่ ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของวูฟแฮมตัน ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ เก้า ประตู เสียประตู ห้า ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเชลซี ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ ห้า ประตู เสียประตู เก้า ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของวูฟแฮมตัน ชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ เจ็ด ประตู เสียประตู เจ็ด ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเชลซีผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ หก ประตู เสียประตู เจ็ด ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของวูฟแฮมตัน จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของเชลซี จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมวูฟแฮมตัน มาต่อกันที่คู่ที่ สาม ในรายการบุนเดสลีกา เยอรมัน วอล์ฟบวกเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของวอล์ฟบวก ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ สิบ ยิงประตูได้ ยี่สิบหก ประตู เสียประตู สามสิบห้า ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิก ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ ห้า ยิงประตูได้ ห้าสิบสอง ประตู เสียประตู ยี่สิบเจ็ด ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของวอล์ฟบวก ชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยิงประตูไปได้ ห้า ประตู เสียประตู สิบสอง ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิก ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สิบสอง ประตู เสียประตู ห้า ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของวอล์ฟบวก ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ แปด ประตู เสียประตู เก้า ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สิบห้า ประตู เสียประตู สาม ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของวอล์ฟบวก จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิก จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดหกศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมบาเยิร์นมิวนิก มาต่อกันที่คู่ที่ ห้า ในรายการลาลิก้า สเปน เรอัลมาดริดเจอกับเรอัลบายาโดลิดเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเรอัลมาดริด ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ สอง ยิงประตูได้ สี่สิบสาม ประตู เสียประตู ยี่สิบ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของราอันบายาโดลิด ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยิงประตูได้ สามสิบสอง ประตู เสียประตู สิบห้า ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของราอัน มาดริด ชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สิบเอ็ด ประตู เสียประตู ศูนย์ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของราอัน บายาโดลิด ชนะ ศูนย์ เสมอ ศูนย์ แพ้ ห้า ยิงประตูไปได้ ศูนย์ ประตู เสียประตู สิบเอ็ด ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของราอัน มาดริด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ หก ประตู เสียประตู ห้า ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของราอันบายาโดลิดผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบ ประตู เสียประตู ห้า ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของราอันมาดริด จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของราอันบายาโดลิด จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมราอัน มาดริด มาต่อกันที่คู่ที่ ห้า ในรายการพรีเมียร์ลีก อังกฤษ ลิเวอร์พูลเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของลิเวอร์พูล ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยิงประตูได้ สี่สิบสี่ ประตู เสียประตู ยี่สิบหก ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ด ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ ห้า เสมอ แปด แพ้ เจ็ด ยิงประตูได้ สามสิบห้า ประตู เสียประตู สามสิบสี่ ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของลิเวอร์พูล ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบสอง ประตู เสียประตู สี่ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ด ชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ ยิงประตูไปได้ สี่ ประตู เสียประตู สิบสอง ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของลิเวอร์พูล ชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สิบสอง ประตู เสียประตู สอง ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ เก้า ประตู เสียประตู สิบ ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของลิเวอร์พูล จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ด จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมลิเวอร์พูล มาต่อกันที่คู่ที่ หก ในรายการเซเรียอา อิตาลี โตริโนเจอกับอตาลันตาเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของโตริโน ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ เจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ หก ยิงประตูได้ ยี่สิบสาม ประตู เสียประตู ยี่สิบ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของอตาลันตา ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ หก ยิงประตูได้ สี่สิบเอ็ด ประตู เสียประตู ยี่สิบ ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของโตริโน ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ เก้า ประตู เสียประตู สิบสอง ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของอตาลันตา ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบสอง ประตู เสียประตู เก้า ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของโตริโน ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ แปด ประตู เสียประตู สี่ ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของอตาลันตาผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ สิบ ประตู เสียประตู แปด ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของโตริโน จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของอตาลันตา จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ให้มองไปที่ฝั่งของทีมอตาลันตา มาต่อกันที่คู่ที่ เจ็ด ในรายการลาลิก้าสเปน แอตเลติโกมาดริดเจอกับคิโรนา เอฟ ซี เวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริด ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสาม เสมอ สอง แพ้ ห้า ยิงประตูได้ สามสิบแปด ประตู เสียประตู ยี่สิบหก ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของคิโรนา เอฟ ซี ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ยิงประตูได้ สามสิบเจ็ด ประตู เสียประตู สามสิบ ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริด ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบเอ็ด ประตู เสียประตู หก ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของคิโรนา เอฟ ซี ชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ ยิงประตูไปได้ หก ประตู เสียประตู สิบเอ็ด ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของแอตเลติโกมาดริด ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สิบสี่ ประตู เสียประตู ห้า ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของคิโรนา เอฟ ซี ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ ห้า ประตู เสียประตู สิบสอง ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริด จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของคิโรนา เอฟ ซี จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมแอตเลติโกมาดริด